มาดูการออกตัวครับของธนาโนนกับอติเทพครับ
เอาละและสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขัน C เจ็ดสิบ Racing Car Club สายโม Racing by พี่ตุ้มติ๋มครับผม ดูครับจังหวะนี้โอ้โหรถกี่คันครับเนี่ยยี่สิบห้าคันไล่เรียงกันออกมารอสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวดูว่าใครเป็นใครกันบ้างนะ
โอ้โหแทรกมาตรงกลาง
โอ้โหดูครับโอ้โห
โอ้โทนิกมาเลยแล้วครับเบิร์น
อ้าวใครหมุนไปกับหน้า
ใครหมุน อุ้ย
โอ้โหและปาทาครับผม
เบรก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 ทันไหมเนี่ย โอ้โหบีมบีมเบรกครับบีมต้องเบรกครับเมื่อกี้เห็นเลยว่าบีมเบรกให้ครับหมายเลขสองสลันยูเบรกหัวทิ่มเลย
โอ้โห
ไปต่อครับ แหม อ่ะพี่พีทอยู่นี่ ตามมาอ้าวดูอันดับหนึ่งก่อนธนานนท์
ธนานนท์อินทองสุดอาติเทพแล้วก็อเล็กซานเดอร์
ตามด้วยอติเทพ แล้วก็ อเล็ก โอ้โหนี่ครับกนันตะพี่พีทอยู่ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็เจ้าบอลครับหมีบางกรวย
อ่าคมสัน
หลากหลายรุ่นมากอ่ะคาร์ดเขาเยอะคาร์ดเอคาร์ดบีคาร์ดซีนะครับ
โอ้โห โอ้โหพี่ปอ
พี่ปอพาคินครับปานมาเล่นปีโป้อีกแล้ว
หิวครับผมพี่ปอบอกหิวขอสักหน่อย ดูครับตรงนี้นะครับผมโอ้โหอติเทพจุ่มไปนิดนึงแต่กลับมาได้
อืม
อติเทพจันเพนประสานครับเก่งมายากลครับผม
หกรอบอ่ะมันลุ้นนะแป๊บเดียวเองนะบอกให้นะนี่ครับอเล็กครับอเล็กมาแล้วแล้วนี่ครับตามมาตรงนี้คมสันติเอ้ยลื่น
ใช่ครับ โอ้โห อ้าว
ลื่นครับ มาจังหวะนั้นออกไปแล้วอันนี้ไม่เป็นไรครับมาดูดอกตรงนี้ครับ จิงกี้เบิร์น
ที่เบิร์นไปก่อนแล้วคมสันยังอยู่ในเกมครับผม
เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ
โอ้โห
แหมวันนี้เกือบหลับแต่กลับมาได้อีกแล้วครับ คมสันศรีธงชาติครับ ดูครับธนาโนนนี่นิ่งจริงๆครับกับ เอ็กโซ คันนี้ครับ โตต้าพักกิจยางหนึ่งเก้าเก้าแปด นะฮะ แล้วก็มาแล้วฮะเจ้าสำนักของเรา
ดูครับ อ่า เก่งเซอร์วิสได้แล้ววันนี้ขับสามประตูครับผม
เอ่อ แล้วตามมาด้วยนี่ครับ
อเล็กซานเดอร์ฟาร์มาวิก
แหมวันนี้วิ่งเอามันเลยนะอเล็กซานเดอร์วิ่งเยอะจริงๆต้องบอกงี้
อืม
และนี่ครับนี่นักแข่งหญิงนะหมายเลขหนึ่งห้านะครับ
ปิยวดีพฤทธิสารครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับปิยวดีพฤทธิสารครับดูครับมาคันนี้ครับ ชื่อนี้ฮะแล้วตามมาด้วยนี้เจ้าบอลนะครับ นี่ครับปิยวดีฮะโอ้โหนี่นักแข่งหญิงนะขึ้นมาหัวหัวเลย
เออ โอ้ย
ไม่ธรรมดานะครับ
ในอันดับที่ห้าแล้วนะครับผมตอนนี้
อืม เนี่ยใช้รถของหทัยชัยวัน นี่บอลครับบอล นี่คันนี้คันนี้นี่นักแข่งหญิงนี่คันนี้ ดูฮะสิงเอลมาเตอร์บีคันนี้โนวาเนี่ยจำได้ไหม รถคันนี้นี่อาจารย์ออฟเลย
อืม โนวาคู
ดูครับ อืมโหเป็นไงล่ะ เวลาไม่ธรรมดากันนะ ดูครับโอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับ ปิยวดีวิ่งอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ครับพี่ป๊อป
ฮะ
ในนี้นะ
ใช่เหรอ จริงดิ
จริงครับผม
เฮ้ยเร็วอ่ะ
อ่า
โห best time หนึ่งหนึ่งสามอ่ะเร็วมากครับคุณผู้ชม โอ้โหดูครับนักแข่งสาวคนนี้ โหเร็วอ่ะ
นี่ว่าเร็วกว่าตอน qualify มาอีกนะครับผม
ใช่เพราะ qualify มาหนึ่งหนึ่งหกตอนนี้ไปวิ่งหนึ่งหนึ่งสามอ่ะเร็วอ่ะ ดูครับดูครับนิ่งมากเลยทีเดียวฮะเพราะฉะนั้นหนุ่มๆระวังไว้นะครับ
<laughs>
ชื่อนี้นะครับคุณจำไปเลยครับปิยวดีฮะ คุณเห็นอย่างนี้นี่เขาช้อนคุณเอาง่ายๆเลยนะครับ ไปแล้วไปเจอกับกำนันตะแล้วไปไล่กำนันตะแล้วสลาวุธทองอลามต้องหนีแล้วสลาวุธกำนันตะอยู่ข้างหน้าครับตอนนี้ปิยวดีมากดดันแล้วเอามาดูกลุ่มนี้ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวนี้น้องพีน้องพี
ใครบ้างเนี่ยห้าสิบเจ็ดเนี่ย
อ่ามี
อ่า มีน้องพีอยู่ตรงนี้ นะโอ้โหแล้วใครมาเนี่ยเป๊ปจะเปอร์แล้วใครเนี่ยโอ้
โอ้โห โอ้ย
ย อีกแล้วครับมาคันนี้ใครเนี่ยสี่หนึ่งแปดเนี่ย ตัวต้นเหตุที่หมุนไปตรงนั้น สี่หนึ่งแปด
เป็นวัดสันจันวัดครับผม
นั่นแหละที่ทำให้สลันยูต้องเบรกครับพี่บีผม
โอ้โห
อ่ามาต่อไปนี่ครับน้องพีครับหมายเลขแปดสาม นี่ครับสลันยูอยู่ตรงนี้ครับ บีมพลังใบ นะจากไปคิดโบโทนิก นี่ครับเมื่อกี้เนี่ยระเบรกตรงนี้เลยหัวทิ่มเลยบีมบอกโอ้ลวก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 ทิม
โอ้โห
ลวกลวกทิมเลยโอ้โหลวกทิมสวยมากเลยครับตรงนี้จังหวะนี้บีมสลันยูครับขอไต่กระดับกลับขึ้นไป แหมกะจะไปเล่นกับพี่พีชซะหน่อย พี่พีชไม่รอผมเลยพี่บีมบอก ดูครับจากไปคิดครับนี่ครับหมายเลขสองครับ สลันยูครับโอ้โหโอ้โหยกล้อโชว์ไปทีหนึ่งครับปีนให้ดูเลยขับให้เด็กดูหน่อย นี่ฮะ รีบฮะเดี๋ยวไปลวกก๋วยเตี๋ยวขายต่อ ช่วงนี้ทำหลายหลายหลายธุรกิจนะ นี่น้องพีอยู่ตรงนี้ครับกับ อี เค ไน น์ รถเจ้าปั๊บ
โอ้โหและมีเศษอะไรตกอยู่ในแทร็กครับน่ะ
โอ้ เศษซากชนใครก็ไม่รู้
<laughs>
โอ้โหมาแล้วดูจริงเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงแล้วโอ้โหมาโอ้โหเป็นไงครับ
ดูครับถึงแล้วโอ้ย ดูว่าห้าสิบเจ็ดนะครับผม
ครับ
เป็นทางด้านของชวลิตนาคทรัพย์ครับ
เอาแล้วดูเอ้
เอา
ยเอาพี่เก่งพี่เก่งมายากลไปไหนกลับมาก่อนเออวัดโทเอ้ย
โอ้โห เนี่ยแหละครับผมฉายาเก่งมายากลไม่ได้เอาแล้วตรงนี้ธนานนท์ครับผมโอ้โห
เอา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 ยังไงยังไงยังไงฮะทำไมอะไรเกิดอะไรลื่นๆกันหมดเลยยัง้ไงเนี่ย
โอ เกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลื่นๆจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห
เอาดิเอาลื่นหมดเลยนะเนี่ยเอาลองดูดีๆนะ รอ final lap แล้วคุณผู้ชม ผมห่วงมากเลยเนี่ยเพราะมันเริ่มมีอาการอ้าวพี่เก่งเอาปีโป้มาด้วย
เออ
อ่าเนี่ยธนาโนนไม่เอาแล้วครับรถมีปัญหาไปแล้วครับ เบาลงอย่างเห็นได้ชัดเก่งขึ้นมาแล้วครับธนาโนนชิคกี้เบิร์น ไม่ไปแล้วครับตอนนี้ทำให้เอ่ออธิเทพขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง overall
ดูครับ เป็นอันดับที่หนึ่งอ่ะ แล้วเวลานี่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะผมสำหรับอดิเทพจันเพ็ญประสาน
จริงๆน้องแก้มต้องขับนะ
อันนี้ก็ชื่ออยู่ติดอยู่สิริการนะครับผม
คันนี้ใช่ไหมต้องเป็นเออต้องเป็นน้องแก้มนะ
<laughs>
พ่อเอารถแก้มมาทำไม ดูฮะ
โอ้โหดูครับลีลาครับ
อธิเทพครับ ขอลงไปวิ่งเล่นดูครับขึ้นมาอันดับเหนือเลยฮะโอ้โหอเล็กซานเดอร์ก็หายไปเลยอเล็กซานเดอร์ก็หายไปเช่นกันครับดูฮะ อธิเทพตรงนี้ อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเมื่อกี้มี action ตรงนี้เราก็เสียวอยู่จริงๆครับคุณผู้ชมตรงนี้แหละจุดเมื่อกี้เนี่ย
มาผมอติเทพจันเพ็ญประสานนะผมเลยอีกแค่โค้งเดียวเท่านั้นเขากำลังจะรับแชมป์ในรุ่นของ สี่เจ็ดศูนย์ Racing Car ครับผม
ไม่เหลือแต่เหนือกว่าครับ
อืม
ไม่เหลือแต่เหนือกว่าเรียบร้อยฮะ จบไปตามนั้นครับโอ้โห ครับธนานนท์บอกเลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะเข้าเข้าพีเลย
เข้าเลยครับ
เลี้ยวไม่ได้ครับจิกกี้เบิร์ดเลี้ยวไม่ได้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เข้าพิษแล้ว อ้าวที่สองอ่ะที่สองไปดูที่สอง อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยเป็นปิยวดีเลย นะครับ
และอเล็กซานเดอร์ผมไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เห็นครับ
อาปิยวดีพุทธิสารในอันดับที่สองนะผมตามด้วยคมสันศรีธงชาติและสราวุธทองอลามอาอเล็กซานเดอร์อยู่ตรงนี้ครับผม
เออเออ เออ อยู่นี่ นะฮะรถมีปัญหากันไปครับ อ่ะไล่เลียงตามนี้ครับ
โอเคครับผม
ไล่เลียงตามนี้ แม่มันหลายเหตุการณ์อ่ะไม่รู้จะพูดยังไง โอ้โหปิยวดีเป็นอันดับสองเหรอ สัมภาษณ์หน่อยนะพระอีท อันดับหนึ่งครับอดิเทพนะ เก่งเซอร์วิสนั่นเองครับ best time หนึ่งทีศูนย์เก้าครับ best time หนึ่งทีศูนย์เก้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับมา อันดับหนึ่งครับอดิเทพอันดับสองปิยวดีครับอันดับสามเป็นคมสันครับอันดับสี่สราวุธอันดับห้าอเล็กซานเดอร์ครับ เดี๋ยวไปชมไฮไลท์แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์กับฝ่ายอินกันนะครับ